สวัสดีครับ สุภาษิตประจำวันที่ 27 พฤษภานะครับ วันนี้จะนำทุกท่านมาอ่านในข้อที่ 12 ด้วยกันนะครับ เป็นข้อที่ผม ใช้ในการสอนลูกอยู่เป็นประจำนะครับ ข้อนี้บอกว่า คนมีวิจารณญาณเห็นภัยอันตรายและหลบเข้าที่กำบัง ส่วนคนโง่เดินลุยต่อไป และต้องทนทุกข์กับผลที่ตามมานะครับพออ่านพระคำตอนนี้แล้วก็นึกถึงภาษิตไทยนะครับ ที่บอกว่ารู้หลบเป็นปีก รู้หลีกเป็นทางนะครับ คนไทยหลายๆคนนะครับนะก็จะมีนามสกุลที่ ใกล้ๆเคียงกับสุภาษิตในวันนี้ อย่างเช่นภรรยาผมนะครับ นามสกุลกันภัยนะครับ นายชวนนะครับ นายกของเรานะครับ หลีกภัยนะครับ บางคนก็มีชนะภัยนะครับนะเพราะฉะนั้นการเจอภัยไม่ดีแน่ๆนะครับนะเพราะฉะนั้นก็มักจะเตือนลูกเสมอว่าที่ไหนก็ตามที่เราเห็นว่าไม่ปลอดภัย เราก็ไม่ควรที่จะเข้าไปใกล้นะครับ ที่ไหนบ้างนะครับที่เป็นที่อันตรายที่ไหนบ้างที่เป็นที่ที่ไม่ปลอดภัย อย่างเช่นนะครับ เวลาที่เขาจัดงานเลี้ยงแล้วก็กินเหล้ากันเยอะๆอะไรเงี้ยนะครับ ผมก็เห็นบ่อยๆครั้งก็ตีกันนะครับ ทะเลาะกันนะครับนะก็ หรือบางประเทศตอนนี้ก็ไม่น่าจะส่งลูกไปเรียน เพราะว่า มีการยิงกันในห้องเรียนอยู่บ่อยๆนะครับ ก็เป็นที่อันตรายนะครับ เราก็อยากเข้าไป หรือที่อโคจรทั้งหลายนะครับ หนุ่มๆชอบไปแล้วบางครั้งก็อาจจะเกิดปัญหาไปหลงไปติดนะครับนะสาวๆนะก็ ไม่กลับบ้านอย่างเงี้ยนะครับนะก็เป็นที่อันตรายนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเรารู้ว่าจะนำปัญหามาสู่ครอบครัวก็ไม่ควรที่จะไป นะครับนะเรียกว่าไม่หาเรื่องใส่ตัวนะครับ ส่วนคนโง่แล้วครับนะคนโง่นะครับ คนโง่แม้รู้ว่า จะมีอันตรายนะครับ ก็ท้าทายนะครับ ก็ ไม่กลัวนะครับ ก็ ยังจะเข้าไปสุดท้ายก็พบกับอันตราย แต่ถ้าเรามีความจำเป็นนะครับนะที่เราจะต้องเข้าไป นะครับนะที่เราจะต้องเข้าไปอย่างเช่นตำรวจนะครับนะพี่ๆตำรวจที่จะต้องเข้าไปเพื่อจัดการ คนร้ายเนี่ยนะครับ ข้อสำคัญก็ต้องป้องกันตัวเองนะครับ คนที่หลบภัยหลีกภัยก็ดี ไม่ใช่เป็นคนที่ขี้ขลาดนะครับ แต่เป็นคนที่พระคัมภีร์บอกว่าเป็นคนที่ฉลาด เป็นคนที่มีวิจารณญาณ แต่ถ้าจำเป็นที่จะต้องเข้าไป นะครับ หรือพี่ๆหน่วยดับเพลิงนะครับนะที่จะต้องเข้าไปช่วยในการดับเพลิง ก็ต้องมีชุดที่พร้อมนะครับในการที่จะปฏิบัติหน้าที่ในการปฏิบัติงาน นะครับนะ ในภาพของคนที่ทำธุรกิจก็ เช่นเดียวกันนะครับนะหลายคนนะครับที่มาชักจูงเราหรือว่ามาชวนเรานะครับในการทำธุรกิจนะครับนะหรือว่าชวนมาเป็นหุ้นส่วนนะแล้วหลายๆธุรกิจก็จะบอกว่า ถ้ามีความเสี่ยงที่สูง high risk ก็จะ high return เราควรจะทำไหมนะครับนะ ธุรกิจที่มีความเสี่ยง ก็น่าสนใจนะครับนะเพราะว่าอาจจะให้ผลตอบแทนที่ดีแต่สิ่งที่เราไม่ควรที่จะเลือกคือธุรกิจที่ผิดกฎหมายนะครับหรือว่าธุรกิจที่ผิดศีลธรรมผิดจารีตประเพณีของบ้านเมืองนะของเราหรือว่า กฎเกณฑ์ที่พระเจ้าทรงวางไว้นะครับก็ไม่ควรที่จะทำนะครับนะแต่ส่วนที่คนที่เป็นคนโง่นะครับนะก็ไม่สนใจนะครับก็มองว่าถ้าวันนี้สามารถสร้างผลกำไรได้ก็จะทำก่อน นะครับถ้าวันนี้นะครับทำแล้วมีความสุขแค่เบื้องหน้าก็จะทำก่อนนะครับสุดท้ายบั้นปลายก็คือผลลัพธ์ที่เป็นอันตรายแล้วก็ พระคัมภีร์บอกว่าต้องทนทุกข์กับผลที่ตามมานะครับเพราะฉะนั้นสอนลูกสอนหลานนะครับนะว่าถ้าเห็นที่ไหนก็ตามนะครับมีภัยกำลังมาก็ให้เราหลบเสียนะครับนะก็จะไม่ได้ต้องเจอกับปัญหาที่เกิดขึ้นต่อไปนะครับขอพระเจ้าอวยพรทุกคนครับสวัสดีครับ